อมในการเป็น impostor มากสุด
โอ้ย
อุตส่าห์จุบแล้วก็แม่งก็ไม่ได้
วันนี้มาเว้ยวันนี้โคนันมาโคนันสิงร่างกู เมื่อกี้วิ่งสวนกับเขียวอ่ะ
อ้าว ข้างล่างเหรอ
พี่หนูค้างอ่ะ
อะไรนะ
ฮะอะไรนะ
หนูค้างอ่ะ
ค้าง
หนูหลุด
ค้างเหรอ
ยังไงอ่ะ
ใช่ปะ
ไม่นะ
แต่หนู
ยัง
ตอนนี้โหวต
ค้าง
อยู่นะ
แล้วนะ
อ่า
เออตอนนี้อยู่โหวตแล้ว
ตอนนี้อยู่โหวตแล้ว
เข้าห้องใหม่ได้ไหม เข้าห้องใหม่ได้ไหมพี่
เอางี้
ฮะ
ลองกด skip ไปดูก่อนดิว่าภาพมัน run ต่อเปล่าถ้ามัน run ต่อก็จะเล่นต่อ ลองดู
แต่ผมว่า สีม่วง
ไม่ใช่ค่ะ อีกรมึงไว้ใจไม่ได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เจอศพที่ไหนอะ
ห้อง store นะเพราะว่าพี่เดินมากับกองห้อง store แต่พี่อยู่ข้างๆจันเนแต่กองมาเดินลงมาไปตรงถังขยะ
เจอศพตรงระหว่างห้องคอมมูมาห้องสโตร์
พี่อะสวนกับอีวงพี่จะวิ่งไปทำ
ผมจะทิ้งขยะพี่
quest
ผมจะทิ้งขยะเดี๋ยวผมทิ้งขยะโชว์เลย
อีวงวิ่งมากับใครนะ
ผมวิ่งมาไก่กอนแล้วเจอจันเนผมก็กลัวแม่งเหมือนกันผมกลัวมันปาดคอเหมือนกัน
ทิ้งขยะโชว์เลย
เดี๋ยวผมทิ้งขยะโชว์อะไร
แล้วนี่ใครตายอะพี่
ไอโยกตาย
พี่หยก
โอเคไอหวาน
เอ้า อะไรอะ
<laughs> ได้เหรอ
ก็กูวิ่งสวนกับไอวงอ่ะ
อยู่ห้อง อยู่ห้องอยู่ทางอยู่ฝั่งห้องไฟเลย
แต่มันมีอยู่คนหนึ่งอ่ะวิ่งเข้ามาวิ่งจากห้องคอมมูมาห้องสโตร์ ไม่รู้ใช่ป่ะ
เมื่อกี้อยู่ฟากนู้นเลยอะ
ไม่รู้อ่ะผมว่าม่วง
เอ้ยอย่างนี้ป๊อปก็โหวตไม่ได้ดิถูกไหม
ใช่พี่มันค้างไปแล้วอะ
รอให้
แล้ว
งั้นก็ต้องรอ
ครบ
ตัวเลข
ครบนาทีหนึ่งอ่ะ
มันนับไหมบอบ
มันไม่นับมันนับป๊อปว่าป๊อปไม่โหวต
อ๋อโอเค รอ
มัน
รอ
ก่อนนะ
ค้างอ่ะ
ให้เวลาหมดก่อนถ้าป๊อปเข้าไม่ได้ก็เข้าห้องใหม่ก็ได้
รอเวลาหมดก่อน ผมจะอัพก่อนตอนนี้มันมี patch อัปเดตใหม่นะไอเรื่องเกี่ยวกับเปิดตรง communication น่ะ ถ้าสมมุติว่าพวก imposter มันตัด communication น่ะเราจะไม่เห็นลูกศรใน map นะว่าทำ quest อะไรบ้าง
อืม
จะเห็นแค่ quest ที่เราจะทำมันจะเป็นกรอบสีเหลืองๆขึ้นมาบน
พี่ไม่ค่อยดูลูกศรอยู่แล้ว
อ่าอ่า
อุปกรณ์
อืมครับ
อืม
อืม
เออ
ค่ะ
อืมอืมโอเค
แล้วก็ไอ map airship อะบนเรือยานบินอะ ตอนนี้
อืม
บนคอมกับโทรศัพท์ยังไม่มี port แค่ลง Nintendo Switch อย่างเดียว
อ๋อ
อื ม ตุ้ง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 
อันนี้คือรอเวลาเหลยอีกกี่วิ
ใช่
10 วิ10
รอ
สิบสองวิ
วิสุดท้าย 10 วิสุดท้าย
10วิสุดท้าย
คือได้ยินเสียงนะแต่ภาพแม่งยังค้างอยู่เลย <laughs> อยู่กำลังเดิน
ไม่ใช่พี่
อันตราย skip เท่านั้น
เออมาว่ะพี่มาอยู่มาอยู่
กูบินเลย
บ๊ายบายพี่เนท
ไม่ใช่กู
<laughs> เรามาดูกันว่าใครน่าสงสัย
ไอหวานแหละ
พี่แล้วหนูมาเกิดตรงห้องไอ้นี่เลยอะห้องกล้องวงจรปิดเลยอะ
ไม่ไงอ่ะ
จริงเหรอ แล้วเล่นต่อได้ปะ เล่นต่อได้ปะ
ผีก็ดี แต่เชื่อเราไปนี่ <coughs>
เยอะชีพ วันนี้สมองไม่ทำงานเลยคุณจงอุตส่าห์ได้จะเนกลับมานะนะ เพราะการนอนไม่เพียงพอเนี่ยแหละไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เศร้าจริงๆ เฮ้ย เอ้าเฮียตอนไหนวะ
สีแดง สีแดงต่อหน้าต่อตาเลย
ไอ้เฮียกูอ่ะ
หน้าห้องเลยหน้าห้องคอมมูพี่มงออกมาเลยอ่ะ
สีแดงชัวร์ละ สีแดงชัวร์ละ
มีอะไรจะพูดไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
<laughs>
บอกแล้วว่าสีแดง
หวานร้ายสุดมาก
บอกแล้ววันนี้ โคนันเข้าสิง
หวานใจถึงสุดๆบอกเลย
หวานผีมาก
ไม่คิดว่าจะมีใครเข้ามา
เอางี้ดีกว่าใครโหวตพี่ดีกว่า
สรุป
จุดเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ กด skip อ่ะ
ไอหวานไม่ได้สคริปต์หรอกจริงไม่มั่นใจ
หวาน หวาน
เศร้าเลย
ไม่ไหว
วันนี้วิญญาณโคนันเข้ากูแล้วกูเดาหมดถูกหมดอะ
เจเค